วันจันทร์ที่ 21 กันยายน 2563 ขึ้น4ค่ำเดือน 11 ปีชวด สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ การงาน เรื่องงานอาจจะเจองานด่วน งานร้อน งานเร่ง ทำงานภายใต้สภาวะที่กดดัน ระวังอาจจะเกิดความเครียดขึ้นมาได้ ให้ทำใจให้เข้มแข็งนะคะ หนักแน่นมากๆ อย่าหวั่นไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่าสถานการณ์ในเรื่องงาน มันจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆ เดี๋ยวผ่านช่วงนี้ไป งานก็จะคลี่คลาย กลับมาสู่สภาวะปกติเหมือนเดิมค่ะส่วนคนที่อยากเปลี่ยนงานย้ายงาน ถามว่าจะเปลี่ยนงานดีไหม แนะนำนะคะว่าให้ใจเย็นๆค่ะ ให้อยู่ที่เดิมไปก่อน ถ้าเปลี่ยนงานตอนนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะ การเงิน ช่วงนี้อาจจะฝืดเคือง ต้องหมุนเงินอยู่พอสมควร อาจจะมีภาระหนี้สิน หรือสิ่งที่ต้องรับผิดชอบอยู่ ต้องค่อยๆแก้ไปทีละนิดนะคะ ถ้าการเงินมีความลำบากอยู่ อดทนไปก่อนค่ะ อีกไม่นานมันจะดีขึ้นค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ถ้าคู่ไหนความสัมพันธ์ยังดี ไม่มีปัญหาอะไรกัน ก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะคะ อาจจะมีเรื่องของอารมณ์ เรื่องของความคิด เรื่องของความขัดแย้ง ให้เตรียมรับมือกับเรื่องพวกนี้นะคะ แต่ถ้าคู่ไหนที่กำลังมีปัญหากันอยู่ก่อนหน้านี้ ขอให้ใจเย็นค่ะ เรื่องไหนที่เรายอมได้ ก็ขอให้ยอมนะคะ อย่าพยายามเอาชนะกันทุกเรื่องนะคะ ระวังอารมณ์เหล่านี้ล่ะค่ะ จะทำให้ปัญหาความสัมพันธ์บานปลายได้นะคะ ความรักสำหรับคนโสด แนะนำว่าควรจะโสดไปก่อนค่ะ ให้เวลากับความโสดไปสักพักหนึ่งนะคะ ตัวเราเองมีคู่อยู่แล้วล่ะค่ะ เพียงแต่ว่าเรายังไม่เจอเขาคนนั้นแค่นั้นเอง เดี๋ยวพอถึงเวลาเราก็จะเจอคนที่ใช่ เจอความรักที่ดีนะคะ เรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้ระวังอาการปวดหลังปวดเข่า อาการออฟฟิศซินโดรมนะคะ และโรคต่างๆที่มาจากการทำงาน โชคลาภมีพอสมควรค่ะ ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แนะนำให้ซื้อเป็นลอตเตอรี่นะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 2 และเลข 1 ค่ะ